ที่ตำบลบ้านช้างเนาะก็มีหลายคนที่อยากเข้ามาถึงจุดนี้ค่ะก็อยากพยายามที่จะเข้าหาเขาให้เขามาถึงตรงนี้ให้ได้นะคะแล้วก็ที่บ้าน หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านของ ชาวเขาเป็น ชนเผ่าอาข่าค่ะ ยากมากอยากจะดึงเขามาตรงนี้
อืม
ถ้ามีพนักงานของบริษัท ถ้า ว่างหรือว่าพอจะมีเวลาอยากจะพาเข้าไปที่ตรงนั้น
ไปดูสถานที่
ไปดูสถานที่ว่ามันทุรกันดารแค่ไหนลำบากแค่ไหนเขาต้องเจออุปสรรคแล้วก็ก่อนจะเข้ามาถึงอำเภอมันยากอยากจะให้ทางสมาคมแล้วก็ทางบริษัทเข้าไปดูแลเขาบ้างอย่างบางคนติดเตียงอย่างแม่ติดเตียงมาตั้ง5 ปีแต่ก็ไม่ได้รับอะไรเลย
ค่ะ
เพราะเราแจ้งไปทาง อบต.ก็ว่า เราจะส่งเรื่องให้แต่ก็เงียบแต่โชคดีของเราเราเข้าตรงกับนายอำเภอ
ค่ะ
ก็เลยโชคดีตรงนี้ค่ะโชคดีมากๆจากที่บ้าน
ค่ะ
ความเป็นอยู่ลำบากแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็พยายามผ่อนหนี้ ก็ไปกู้หนี้ของธกส.มาทำบ้านให้ดีขึ้นให้แม่ได้อยู่ดีให้ลูกได้อยู่ดีก็ขอขอบคุณท่านนายกและ เจ้าหน้าที่ของ IS ทุกท่านขอกราบขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
อยากให้พี่บัวไหลพูดถึงเรื่อง ที่เอาเปรียบเรื่องคนพิการต่างๆเหล่านี้ครับ
อ๋อค่ะตรงนี้มีเยอะเลยค่ะมีหลายคนค่ะแต่ไม่ จะไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะเพราะว่ามันจะไปกระทบหลายๆอย่างแต่มันมีหลายคนที่ ถูกเอาเปรียบค่ะถูกเอาเปรียบ
อืม
จาก ตัวของเขาเองแทนที่เขาจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นการทำงานตรงนั้นให้มันเยอะๆมากๆเขาก็ไม่ได้รับเลยบางคนไม่รู้เลยนะว่าตัวเองยังมีสิทธิ์อยู่ แต่มีคนถือโอกาสตรงนี้เอาสิทธิ์ของเขาไปใช้แทน แล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาของเขายังไงแต่อยากจะช่วยอยู่ แต่ก็มัน ก็ลำบากเนาะ
อันนี้หมายถึงว่าบุคคลที่เอาเปรียบเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในหน่วยงาน ท้องถิ่นหรือว่าเป็นชาวบ้านทั่วๆไปหรือว่ายังไงคะ
ก็เป็นในหน่วยงานค่ะ
เป็นหน่วยงานราชการ
มันก็ไม่เชิง
ไม่เชิงใช่ไหม
ไม่เชิงเป็นราชการค่ะเป็นคือ
แต่ถ้า ในกรณีของพี่บัวไหลถ้ารู้เรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรนะคะคือเราก็จะเป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งเพื่อให้สมาชิกในหมู่บ้านเราอะได้รู้ว่าสิ่งที่ลูกเราสมควรจะได้แล้วสิทธิ์ของเขามีอะไรมั่งเนี่ยก็สมควรจะช่วยกันนะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เหมือนพี่ชะลอนะขออนุญาตพี่ชะลออีกคน
พี่ชะลอคนพี่ชะลอเชิญ
อย่างเช่นอย่างพี่ชะลอเนี่ย ก็ได้ช่วยเนาะช่วยได้เยอะเลย
ก็ช่วยค่ะแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเพราะ มัน อยู่บ้านคนละบ้านและครอบครัวไม่ใช่พี่ใช่น้องเนาะเราอยากจะช่วยเราก็ช่วยกันได้ มันก็เหมือนกับที่ป้าไหลพูดนั่นแหละคนเราอยากจะช่วยแต่มันช่วยไม่ได้มากนี่ก็ พูดคุยกับท่านนายกตลอดเนาะแต่ว่าให้ช่วยเหลือทางนี้ขอแรงช่วยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะแต่ความชีวิตที่เป็นอยู่นะดีขึ้นมากหนูขอบคุณบริษัท
อืม
ISS มากขอบคุณท่านนายกมากๆที่ให้หนูได้เข้าให้ลูกได้ทำงานเนาะแต่ตอนเนี้ยหนูก็ปลูกบ้าน ถ้าไม่มีลูกหนูคงไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
อื ม อื ม
จริงด้วยค่ะอันนี้ถามพี่บัวไหลหนูเขาก็มีลูกนี่แหละถึงได้ทำงาน
ครับ อืมอืม ครับ
แม่ก็ทำงานสวนก็อย่างว่านะเกษตรกร
<laughs> แต่ตอนนี้ก็สามารถสร้างบ้านได้อะไรได้ความเป็นอยู่ดีขึ้นเลย
ค่ะสร้างแต่หนูก็ไม่อายหรอกหนูก็กู้เข้ามานั่นแหละแต่
อืม อืมอืม
มันเยอะเนาะปลูกบ้านมันก็ไม่ได้คืนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
หนูก็เนี่ยได้ลูกคนเนี้ยบุญส่งเนี่ยทำงานวัดค่ะ
ครับ ชื่ออะไรนะ
ส่วนใหญ่ก็ทำงานวัดแล้วนะ
ชื่ออะไรนะ
บุญส่งออกสนั่น
บุญส่งใช่ไหมโอ้โหชื่อ
บอกเลยครับชื่ออะไรครับ
บุญส่งงานครับผม
อ๋อ
ทำงานอยู่ที่ไหนครับ บอก
<laughs> เขิน
ที่ไหน
ที่วัดดอนเจียงครับ
<laughs> อืม
ที่วัดดอนเจียงค่ะ
<laughs>
ได้ผ่อนมันนะคะบาทเป็นสามหลักแล้วค่ะ
อ๋อเงินลูกพรโอ้โห
ค่ะก็หนู
สมกับชื่อเลยเนาะเป็นบุญส่งให้กับแม่
ขอเถอะค่ะขอให้บริษัท IS จ้างตลอดค่ะ
อืม
พอจะลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะได้ทำงานนี่แหละค่ะ
อืม
และก็อีกอย่างหนึ่งมันก็มีสติปัญญาอยู่หลายหนูก็พยายามที่จะดึงเข้ามาแต่มันก็เข้ายากเนาะถ้ามันไม่มี ต้นที่ว่าบางคนก็แก่แล้วอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นแบบ ไม่รู้เรื่องแต่เป็นสติปัญญาแต่ให้เขาได้นั่นน่ะโอกาสที่ว่า800นั้นได้เยอะอะค่ะ
อืม อืม
เกือบจะทุกคนละอยากจะรับสิทธิ์ตัวนี้แต่หาโอกาสก่อนค่ะหนูก็
อยากจะรับสิทธิ์ตรงนี้ไง
อืม
พยายามอยู่ค่ะหนูก็พูดกับพี่บัวไหลตลอดอ่ะ พยายามที่ว่าถ้ามีคนอย่างเงี้ยติดต่อให้หน่อยอ่ะ
อืม
เพราะบ้านเราไม่มีแล้วอะค่ะแต่มีแต่มันเป็นแก่คนแก่60 50 60เนี่ย
ครับ
แต่ก็ได้เบี้ยทุกๆคนแล้วล่ะค่ะ
อืม อืม
หนูก็ขอขอบคุณ
ครับ
มากๆอะค่ะตรงนี้ ที่หนูมีโอกาส
ให้สุพอปิดท้ายหน่อยดิ
รู้สึกพอค่ะ
มาจากปากยอปิดท้ายหน่อยได้อ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายด้วยภาษาในปีเนาะ
อ่า
ดับเลือเนาะดับเลือก็การเลอดับเลือบริษัทเยดับเลือเลอฝาโตลงกันเย็นเนาะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ